สวัสดีครับ ต่อไปนี้ก็เป็นวิชาพระราชบัญญัติประกันชีวิตนะครับ ที่จะใช้ในการสอบขอรับใบอนุญาตตัวแทนนะครับ วิชานี้ก็หินพอสมควรนะครับ ตกกันเยอะที่ผ่านมานะครับ เนื่องจากว่าข้อสอบเนี่ยมีแค่สิบข้อเองนะครับ แต่ว่าเนื้อหาข้อมูลมันค่อนข้างเยอะ แล้ววิชานี้ก็เป็นวิชาที่ต้องใช้จำนะครับ เป็นพระราชบัญญัติเป็นกฎหมายที่บังคับว่าต้องทำโน่นต้องทำนี่มีเงื่อนไขมีกำหนดเวลามี การ ปรับนะครับข้อมูลต่างๆ ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของการจำพอสมควรนะครับ ดังนั้น ควรจะเตรียมตัวอ่านมาก่อนนะครับเนิ่นๆเพราะว่าความจำของคนเนี่ยนะครับมันมีจำกัดนะครับโหติวทั้งวันเลยแล้วแค่ หัวข้อต่างๆที่ผ่านมานะครับในเรื่องของจรรยาบรรณในเรื่องของวิชาอื่นๆที่ผ่านมาก็แย่แล้วนะครับ เพราะความจำของคนเนี่ยมีอยู่ได้ประมาณสัก สองถึงสาม ชั่วโมงเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นควรจะไปอ่านทบทวนทบทวนนะครับ จะให้จำทีเดียวคงไม่ได้เลยนะครับ โอเคก็เนื้อหาวิชาของพระราชบัญญัตินี้นะครับ ก็มีทั้งหมดเนี่ยสิบ บทด้วยกันนะครับสิบเรื่องด้วยกัน แต่เรื่องที่จะออกมากๆก็อยากจะแนะนิดนึงนะครับ ในเรื่องของการที่จะออกสอบมากๆนี่ก็ในเรื่องของการ ขออนุญาตเปิดบริษัทนะฮะเพื่อทำธุรกิจประกันชีวิตนะครับ แล้วก็การควบคุมธุรกิจ บริษัทนะฮะว่าควบคุมการดำเนินของบริษัทเนี่ยทำธุรกิจเป็นยังไงเพื่อความมั่นคงเป็นอะไรบ้าง อันนี้ก็ออกข้อสอบค่อนข้างจะออกบ่อยแน่ๆเลยนะครับ หนึ่งถึงสาม ข้อ ส่วนวิชาอื่นๆก็อาจจะออกบ้างไม่ออกบ้าง แต่ก็ควรรู้นะครับ เพราะว่าคลังข้อสอบเนี่ยค่อนข้างเยอะ อีกกรณีหนึ่งนะครับในเรื่องอีกบทหนึ่งในเรื่องของคุณสมบัติตัวแทนประกันชีวิต ว่ามีคุณสมบัติอะไรที่จะขอรับใบอนุญาตได้ อันนี้ออกเยอะทีเดียว นะครับโอเคก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ก็เข้าสู่ในเรื่องของเนื้อหาวิชาเลยนะครับ ก็ตอนแรกก็ อันแรกเลยนะครับ ก็เป็นความรู้นะครับ ก็อาจจะออกสอบหรือไม่ออกสอบอันนี้แล้วแต่นะครับ ใครปีชงก็อาจจะเจอ <laughs> ก็ในเรื่องของคำนิยามนะฮะถ้าพูดถึงรัฐมนตรีนะฮะถ้าโจทย์ถามว่ารัฐมนตรีหมายถึงหมายถึงรัฐมนตรีอะไรก็ต้องตอบว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับ ตามพระราชบัญญัตินี้นะฮะคณะกรรมการหมายถึงอะไรนะครับย่อๆก็คือคบพจำได้ไหมครับคบพ ย่อมาจาก คณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนะครับคณะกรรมการก็มีหลายคน ส่วนนายทะเบียนหมายถึงใครนายทะเบียนก็หมายถึงเลขาธิการของคณะกรรมการนั่นเองนะครับในคณะกรรมการเนี่ยมีอยู่คนหนึ่งที่ทำหน้าที่เป็นเลขาธิการ นะและเลขาธิการคนนี้นะครับก็ทำหน้าที่เป็นนายทะเบียนด้วยนะครับนายทะเบียนคนนี้ก็ดูแลสำนักงานของคบพ นะครับดูแลในเรื่องของ สวัสดิการพนักงานอาจจะแต่งตั้งให้ผู้อื่นเป็นนายทะเบียนเพื่อจะ อนุมัติ ตาม อำนาจต่างๆได้นะครับ ส่วนตัวแทนนะครับเขาถามว่าตัวแทนหมายถึงอะไรก็จะมีโจทย์ถามนะฮะตัวแทนก็หมายถึงผู้ซึ่งบริษัทมอบหมายให้ทำการชักชวนให้บุคคลทำสัญญาประกันชีวิตกับบริษัทนะเป็นตัวแทนของบริษัทนะครับบริษัทเป็นตัวการแล้วก็ ให้กับตัวแทนเนี่ยทำการแทนนะครับเพราะฉะนั้นตัวแทนไปทำอะไรผิดทำอะไรไม่ดีบริษัทก็ต้องรับผิดรับชอบด้วยนะครับอีกข้อหนึ่งเขาอาจจะถามว่านายหน้าหมายถึงอะไรนะครับนายหน้าหมายถึง ผู้ซึ่งชี้ช่องหรือจัดการให้บุคคลทำสัญญาประกันชีวิตกับบริษัทโดยกระทำเพื่อการนั้น นายหน้าเนี่ยหมายถึงไม่ได้เกี่ยวข้องกับบริษัทนะครับแต่คนที่ ชี้ช่องนะชี้ช่องให้ผู้ซื้อกับผู้ขายมาเจอกันแล้วเขาได้ค่านายหน้านะครับก็จำ keyword ไว้นะครับถ้าเขาถามตัวแทนชักชวนตัวแทนเนี่ยชักชวนถ้านายหน้าก็ชี้ช่องนะฮะอันนี้คำจำกัดความก็แบบนี้นะครับที่จะออกข้อสอบ อีกต่อมานะครับเขาบอกว่าเหตุผลในการออกพระราชบัญญัติเนี้ย เพื่ออะไรนะครับก็จำหลักนี้นะครับที่ออกพระราชบัญญัติเนี้ยมีหนึ่งควบคุมบริษัทสองเพื่อดูแลกำกับคนกลางประกันภัยก็คือคนกลางประกันภัยก็คือตัวแทนนายหน้าประกันชีวิตนั่นเองนะครับทำให้เพื่อดูแลบริษัทประกันชีวิตให้เกิดมีความมั่นคงในการดำเนินธุรกิจเพราะว่าคนก็ฝากความมั่นคงเอาไว้กับบริษัทนะครับวางแผนทางการเงินกับบริษัทเพื่ออนาคตที่แน่นอนเพราะบางครั้งอาจจะมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นที่ไม่แน่นอนก็ต้องฝากความหวังไว้กับบริษัทแหละถ้ามีอะไรขึ้นมาจะได้ ช่วยเหลือนะครับดังนั้นบริษัทเองก็ต้องมีความมั่นคงนะครับดำเนินธุรกิจด้วยความเป็นธรรมด้วยไม่ใช่มั่นคงอย่างเดียวนะครับต้องดำเนินธุรกิจด้วยความเป็นธรรมไม่เอาเปรียบผู้ซื้อนะครับไม่เอาเปรียบผู้เอาประกัน เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการคุ้มครองประชาชนนะครับอันนี้ถ้าโจทย์ถามแต่โดยส่วนใหญ่นะครับ ที่ออกข้อสอบถ้าเจอข้อสอบนี้ส่วนใหญ่ผมเห็นว่าถูกทุกข้อนะครับจะเป็นคำตอบที่แบบเลือกตอบแล้วถูกทุกข้อนะในเหตุผลที่ที่ออกพระราชบัญญัตินี้แต่ว่าไม่แน่นะครับบางทีอาจจะมีคำข้อสอบใหม่ๆออกมาก็จำไว้เป็นความรู้แล้วกัน นะครับส่วนในเรื่องของการกำกับดูแลคนกลางประกันภัยก็คือให้มีความรู้ให้มีคุณสมบัติที่ดีที่เหมาะสมนะครับที่จะเป็นตัวแทนที่จะเป็นคนไปชักชวนให้กับบุคคลทำสัญญาประกันชีวิตกับบริษัทได้อีกประการหนึ่งที่สำคัญก็คือต้องมีจรรยาบรรณที่ดีอันนี้พระราชบัญญัตินี้ก็ออกมาบังคับให้มีคุณสมบัติของตัวแทนที่ดีนะครับจะได้ทำให้ประชาชนเกิดความเชื่อถือเชื่อถือนะครับพอพอประชาชนเกิดความเชื่อถือก็จะทำให้การทำประกันชีวิตเนี่ยมากขึ้นนะครับมีประโยชน์มากขึ้น โอเค ในบทต่อไปนะครับในเรื่องของการขออนุญาตประกอบธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทย นะครับอันนี้ก็จะออกข้อสอบอยู่บ่อยๆทีเดียวนะครับก็จะถามว่า การขออนุญาต ประกอบธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยเนี่ย ต้องทำอย่างไรนะครับก็ก็คือต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรี และอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีนะครับรัฐมนตรีในที่นี้ก็หมายถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนะครับรัฐมนตรีอนุญาตคนเดียวไม่พอต้องนำเรื่องเข้าไปประชุมในคณะรัฐมนตรีและให้คณะรัฐมนตรีเนี่ยอนุมัตินะครับเพราะฉะนั้นข้อสอบข้อนี้ออกมาก็ต้องตอบว่าอนุญาตโดยรัฐมนตรีและอนุมัติโดยคณะรัฐมนตรีอันนี้ถึงจะประกอบธุรกิจประกันชีวิตในประเทศไทยได้ไม่ว่าจะเป็นจดทะเบียนในประเทศไทยหรือบริษัทที่จดทะเบียนในต่างประเทศแล้วจะมาขอเปิดสาขาในประเทศไทยก็ต้องได้รับอนุญาตจากรัฐมนตรีแล้วก็อนุมัติโดยคณะรัฐมนตรี นะครับส่วนเปิดบริษัทได้แล้วขออนุญาตได้แล้วนะครับจะเปิดสาขาอื่นอีกก็ได้นะครับสำหรับบริษัทที่จดทะเบียนในประเทศไทยนะครับจะเปิดสาขาอื่นใดๆอีกก็ได้นะครับโดยที่เพียงแต่ขออนุญาตแล้วก็ได้รับการอนุมัติจากนายทะเบียนเท่านั้นนะฮะนายทะเบียนคือใครทราบไหมครับนายทะเบียนก็คือเลขาธิการคณะกรรมการนั่นเองนะครับนายทะเบียนอนุมัติก็สามารถเปิดสาขาได้แล้วแต่สำหรับบริษัทที่จดทะเบียนที่ต่างประเทศนะฮะต่างประเทศอยู่ไม่ใช่ประเทศไทยแล้วมาเปิดสาขามาขออนุญาตเปิดสาขาขายประกันชีวิตในประเทศไทยอันนี้ มีสาขาเดียวนะฮะจะเปิดสาขาย่อยๆอื่นอีกไม่ได้เลยอันนี้ต้องจำไว้นะครับ ในบทต่อมานะครับในเรื่องของการขออนุญาตประกอบธุรกิจในเรื่องของขออนุญาต เปิดสาขาแล้วเขาบอกว่ามีข้อสอบออกนะครับว่าเมื่อได้รับอนุญาตให้จัดตั้งบริษัทแล้วเนี่ยนะครับ ต้องวางหลักทรัพย์ประกันและดำรงเงินกองทุนภายในหกเดือนนับแต่วันที่จดทะเบียนนะครับถ้าไม่สามารถดำเนินการได้ทันภายในหกเดือนนะครับก็จะทำให้ผลการอนุมัติที่ได้รับมานะครับที่ได้รับอนุมัติมาเนี่ยสิ้นผลบังคับครับสิ้นผลบังคับไปนะครับถ้ามีข้อสอบออกมานะครับว่า ผลที่เกิดขึ้นจากการที่ไม่สามารถที่จะดำรงเงินกองทุนได้ภายในหกเดือนเป็นอย่างไรก็ทำให้ผลการที่พิจารณาอนุมัติให้จัดตั้งประกอบธุรกิจประกันชีวิตเนี่ย สิ้นผลบังคับไป นะครับต่อมานะครับ มีกรรมการสัญชาติไทยในบริษัทนะครับมีกรรมการสัญชาติไทยไม่ต่ำกว่าสามในสี่ของกรรมการทั้งหมด ในคณะกรรมการบริหารของบริษัทนะครับต้องมีคณะกรรมการเนี่ย ที่เป็นสัญชาติไทยนะครับไม่ต่ำกว่าสามในสี่ของกรรมการทั้งหมดนะครับคนที่กำหนดในเรื่องของ จำนวนของคณะกรรมการนี้ก็คือคณะกรรมการกำกับและส่งเสริมการประกอบธุรกิจประกันภัยนั่นเองเป็นอำนาจของคณะกรรมการนะครับของคปภ.
การให้ผู้ไม่มีสัญชาติไทยถือหุ้นได้ถึงร้อยละสี่สิบเก้า ของหุ้นที่มีสิทธิ์ออกเสียงและจำหน่ายทั้งหมดต้องได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการก็คือคปภ.นั่นเองนี่ก็ออกข้อสอบนะครับก็คือปกติแล้วเนี่ยผู้ถือหุ้นที่ไม่ใช่สัญชาติไทยเนี่ยเขาก็จะให้ถือหุ้นได้ไม่ถึงร้อยละสี่สิบเก้าหรอกนะครับแต่ว่าถ้าจะถึงร้อยละสี่สิบเก้าเนี่ยต้องขออนุญาตก็คือเป็นอำนาจของคปภ.นั่นเองเป็นอำนาจของคณะกรรมการนั่นเองนะครับบางทีเราจะจำไม่ได้ว่าอำนาจใครมีอะไรบ้างนะฮะอำนาจที่จะอำนาจเนี่ยสามคนนะครับจำสามคนอันนี้ไว้นะครับหนึ่งก็คือรัฐมนตรี สองก็คือคณะกรรมการก็คือคปภ.นะฮะกรรมการก็มีหลายคนนะครับ สามก็คือนายทะเบียนนายทะเบียนก็คือดูแลสำนักงานคปภ.อ่าส่วน ทวนนะครับ ตอนแรกเลยเนี่ยขออนุญาตจัดตั้งบริษัทเนี่ยก็คืออำนาจรัฐมนตรี นะครับแต่ถ้าจะขอเปิดสาขาเป็นนายทะเบียนแต่ในเรื่องของการควบคุมการดำเนินธุรกิจในเรื่องของผู้จำนวนผู้ถือหุ้นนะฮะจำนวนจำนวนหุ้นอันนี้พวกนี้ในเรื่องของการลงทุนอันนี้เป็นของคณะกรรมการนะฮะจำคร่าวๆแบบนี้นะครับ เปิดสาขาอื่นก็ได้นะครับ มีโจทย์ถามนะครับว่าสาขาหมายถึงอะไรนะครับ สาขาหมายถึงสำนักงานที่แยกออกจากสำนักงานใหญ่ไม่ว่าจะเรียกอย่างใดและได้รับเงินค่าใช้จ่ายจากบริษัทไม่ว่าทางตรงหรือทางอ้อมก็ตาม นะครับ ไม่รวมสถานที่เก็บเอกสารและก็สถานที่ฝึกอบรม นะครับสำนักงานที่แยกออกจากสำนักงานใหญ่ให้ยื่นขอเปิดสาขาภายในหนึ่งปีเห็นไหมครับอันนี้ต้องจำแล้วว่าภายในหนึ่งปีเป็นตัวเลขเข้ามาแล้วนะครับ จะเห็นว่าบริษัทที่จดทะเบียนในต่างประเทศนะครับเปิดสาขาไม่ได้แต่เขาสามารถที่จะทำอะไรได้ครับ มีสถานที่ฝึกอบรมได้นะครับแล้วก็ที่เห็นกันพวกเราอาจจะคุ้นเคยกันกับสำนักงานตัวแทนสำนักงานตัวแทนไม่ใช่สาขาของบริษัทนะครับเพราะว่าอะไรครับไม่ได้แยกออกจากสำนักงานใหญ่ไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากสำนักงานใหญ่นะฮะเป็นของฝ่ายขายเป็นของตัวแทนโดยตรงเลยนี่ก็ไม่เกี่ยวกันนะครับ